ร้อยหนึ่งค่าละอันนะ
สวัสดีค่ะ มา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 โอ๊ย
โอ้เกือบหนึ่งมือแม่
มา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  มาออกมาสาดพี่ออกมาสาดพี่
จะนี่กะตาตา
เราจะกินเค้กกันนะคะวันนี้ เค้กจากพี่จ้าเมื่อก่อนนั่นแหละ
พี่น้อง
สามีกับบ่มาซ้ำบ่พาลูกมา นางว่าลูกนางเป็นปอดเลยก็ได้ปอดขึ้นกินอะไรก็ปอดขึ้นก็บ่บ่พามา
หิวข้าวบ่
เป็นเพลงหน่อยเด้อค่ะผ่อนเพลงหน่อยเด้อค่ะ
นี่ไง มันเห็นนะ
ไงเอ้ยเสียงลงหน่อยไง ลูกสาวถ่ายคลิปไง
สบายดีปลาลุงแม่
ผู้จอบอยู่เมื่อวานนี่กับน้อง
ทางสีแก้ก้อนหนึ่งก้อนหนึ่ง
ใช้ร้อยจะเอาเนี่ยมัดมาที่นะลูก ก็มัดก็ได้
ที่ไหน
มัดได้
หัวมาเอาหัวมา ว้าว
ดับดับ
เพลงเพลง
ตัวเล็กนะตัวเล็กนะ
โอ้มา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 เอาออกไป
เป่า
เอาหนักน้ำนี่
Happy birthday
Happy birthday
ร้อยมันก็ยากมากไม่หักก็ได้เลย
น้อยตั้งอันหนึ่งนี่ใส่หน่อย
ก็ดังให้ลูกนาง
เลยนี่
นี่นี่มาตั้งให้ลูกนี่นี่ลูกนี่
ปลาขาวแห้งค่ะสิแล้วสิ
สบายดีแม่
บายดีแม่
เอียงออกเอียงในหัวเมียเดี๋ยวออกแค่นี้
แม่ได้อยุไปขีดเบสนะ
ลูกหนังสูง
บ่เป็นหยัง
แม่ไปขีดเบสได้อยุ
กินเค้ก
อืม
แม่กับบ่แม่นำเด้
ปลาน่ะ
ตัวเดียว
โอ้
โว้ย
ลงไปอีกกันน่ะ
บ่เป็นจีบกันไปหลอกห้าห้างได้หอบป่วยก็บ่เห็นหลอกมันสิหลอกแต่ซอง
แม่มือหนานะเขาได้ไข่หมดแดงเขาได้ไหมเด้อไป
อืม
นี่เขามาหล่อลงได้พี่แม่
อีร้อยเมื่อยังใส่
หาคือ
หิน
ใช่ว่าหางหมูแดงนี่ใช่ว่าส่วนด้วยเพื่อน
หาแต่บ่เห็น
นางมากินบ่
ตามมาเอาเนี่ย
บอสิกินนี่แหละ
อืมเอาไปเอาไป
แก่บ่
เอาเอ้ย
พอดี
พากันใส่คองแล้วบ่นี่
ขอให้น้อง
บ่บ่ได้ใส่
จานใส่ก็ได้
เขย่าเลย
ฮึบ
เออ
โอ้ยงามจะใส่
เอามันแตกไง
อืม
อะไร
ใส่สตรอเบอรี่
ดอกเลย มาแต่ไม่เมื่อยพอจะมาเพาะเค้กมันก็จะแห้งออกยาวๆดอกเลยกินเค้ก
เฮ็ด
เออนี่นะแป้งเด็กทำเด็กใส่ ในเฮือนก็มีปอง
เอาหนู
เอาไม่ละ
จนมันจนเปื่อยเนาะสามวันแล้ว ฮึบ
เออ
สวยไหมคะ
งามจริงๆค่ะ
บวก
หลายค่ะ
โอ้ยเอ้ยให้ละน้องทอดอ้อยเอ้ย
เอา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 
อ่ะทำก่อนทำก่อน
กินเลย
ไม่เอาแม่
เกี่ยวกับความกิน
อืมเด้ม
อ่ะนั่งกินได้ไหมยัง
กินน้ำกัน
นั่งกินได้ไหมยัง
กินลงกันละบวงเอาบวงมันคุณแม่เนี่ยบวงเล็กขาวค่ะ
อ่ะกินลูกกิน
ให้โต๊ดแม่
บายดีปะลุงเนี่ย
บ่ให้คุณคุด
แม่
ก้นรูปบ่ รูปมันนั่นผัวดาว
ไอ้ไอ้ก้นกุดคุณว่า
แม่
อืม
เมื่อคืนเนี่ยได้จักดอกแม่
ที่ได้ยังมือนอนละละมือนอนเฮือนยา
ฮะมานอนอยู่บ้านมาเมื่อคืนเนี่ย
อืมมานอนอยู่
เออบ่ได้กลางคืนก็เลยมาเอากลางเว้น
ผันลุงผันนอนเลยกะใกล้ๆอะ
บ่แม่
ฮะ
บ่ได้กลางคืนก็เลยมาเอากลางเว้น
แม่น
อืม
บ่ได้ลีอยู่
มานั่งกินพี่ลูกมานั่งกินบอกไม่ไงพี่
จักเทื่ออะไรมื้อนี้นะ
โอ้ยเดียวนั่นแหละ
<laughs>
เดียวก็บ่ได้บ่ได้บากให้พ้นจับ เพราะว่าก็ว่าพวกก็มาให้บักคำหน่อยเถอะ
แม่ นี่แม่
โดย
ไอ้
แม่
โดย
ถามลูกคืน ผัวอีเราที่สาม
เออพอเราเคยจะพอเรา
ตายแล้วแม่
น่ะ
น่ะ อ่า
ตายแล้ว
แต่บอ
โดย
รุ่นอยากกินนะ
ว่าคนตายว่าจำได้
เอาไปยัง
ว่าจะก็
ผมมาใกล้
บ่มาไกลก็ตายตัว
ก็ตายตัวบ่มาใกล้เนาะอืม
อ่า คนดีมันก็บ้าแต่ว่า
อืม
ใครมีชีวิตก็มาตัวเนาะแม่เอ้า <laughs> บ่ได้แช่งจ้ะ
อี
เอาอะไร
จะว่าอีก
ไอ้ที่บอก
เอา
เออมาให้ไอ้จิ้ว ไอ้โน่
เขาก็เลียตามกันซื่อๆเนาะ
เรียกกัน
โอ้ย ไอ้โน่กินน้ำ
ไม่ใช่ลูกรุ่นนะเอิญมันไหม ลูกรุ่นเด้เอิญมันมากินนะ
เจ็บบ่
อ้วนเอ้ย
เจ็บบ่
อ้วน
อืม
มาพี่ลูก มึงย่างเอาหน่อยดู
กินบ้านเลยลอย
เบิดยังบ่ได้เบิด
ใช่
โหลดดูนะ
อืม
โอ้ยมาก็บ่มาเลี้ยงงัวอยู่
เอาเติมน้ำมันฟัง
อืม คือไอ้ร้อยว่ามาแม่มาตายอายเห็นยังตัว
โอ้ยนึกว่าไปแล้ว
อืม
หนูที่หนูกันลาลาลา
ตายแบบนี้แบบทำมาตายแม่ตัว
แม่ชายเจ้าสิกินเค้กน่ะ
มีคำเดียว
โอ้ย
เออนุ
มามาเอาเอาเทียนไปเป่าไปเอาเทียนไปเป่าไป
อืม กินแต่นี่
เอาไป
เอาเทียนไปให้แม่เป่าตั้งให้ไป
ไปไปกินกินไป ไปเพื่อน
แตนแตน
โอ้ยแตนแตนแตนนั่นตอมตอมหนูมินน่ะนะ
เอิกบอก
เว้นมาต่อต่อสาครอยู่ซื้อมากับบินมาต่อกูสัน
แตน
เอามา
แม่น
มันก็สลาย
ชื่อเลขก็บ่ถูกซ้ำโอ้ยยังบ่ได้ซื้อเลขซ้ำมื้อนี้วันพุธซ้ำ
มามามา
รอแม่อีกก่อน
ซื้อเบิ้ง
ไปกระเซ็นสมควรแล้วก็มีไงซื้อก็มาต่อเนาะ
อืม แม่ อันเจ้าให้ไปซื้อนะพยายามเจ็ดแปดแปดบ่
กินเนาะ
โอ้ย
อืมคำคำก่อน
อย่ามาจอดได้แล้วลูกยับไปพูด
นะ โทษโทษ
มึงย่างเอาหน่อยกัว
เค้กไปสู่โง่กินนี่
ไป
อ้าวอย่างเอื้อยละพี่ผัวผมมากินเค้ก
อันไปเลยแล้วนะ มืด
เมียนแพ้อะไรอย่างเงี้ย
กับมึงกับโน่นั่นแหละ
มันก็บอกเขาใส่อันนั้นไปเลยค่ะ นี่ไปใส่จาน
เออบ่บ่มันอ่อน
โอ้
กินละล่างจ้านั่น เบิร์ดค่ะก้อนนั่น ก้อนนั่นเสียไว้กิน
ก็เลยไปกินกับผัว
อืมว่ามาบ่จะได้บ่แรง
เปื่อยเบิดปะจ๊ะ
อืม
เอาเข้าตู้เย็นฮะ
ก็อยู่ในตู้เย็น
อืม
ฝอยทอง
โอ้ยฝอยทองข้างในด้วยค่ะหนูชอบมากเลยค่ะฝอยทอง โดยเฉพาะขนมที่มันเป็นฝอยทองนั่น
กินแม่ก่อน
คือหยอดหวานค่ะ อันเป็นก้อนเป็นก้อนน้อยๆเหลืองๆแห้งกะหวานคือจังหวะ
แซ่บบ่แม่ซอน
นี่เลย
แซ่บแซ่บแซ่บ
นี่นี่เลย แล้วมันจะมาต้นน้องมัน
หวานหอม
อาตีแบบ
แม่ แซ่บคือผัวอยู่
กระสอบผัวแล้ว คำไปผัวแสบเพิ่นแล้ว มันก็บ่อยากปานใดแล้วก็ผัวแสบเพิ่น
นานมาเบิดแล้วโอ้ย
ปลาไก่แล้วมันไปตัดหญ้านี่นะค่ะกัน ข้างคอกเด็ก
มาแล้วมาแล้วเร็ว
บ่ไก่บ่ตัดอันนะ
อืม
มันก็เราให้ไปตัดบ่
อืม แแล้ว กินได้มาหามไก่น้อย
โอ้
นานๆลองไปกินเค้กนะ
โชว์ความเสียงมากูบ่ได้บ่ได้ฟังซ้ำกูเปิดคลิปแล้วกูบ่ได้ฟังจะมึงชงหยังมา
ตัดหญ้าอยู่
โอ้ยไปเลย
มามากินน้ำอ้ายเร็วๆ
ไปนะแม่ไปกินน้ำอ้ายนะเมื่อไป
เอาบ่วงนี่
ไม่น้องละ
เอาบ่วงนี่ไปกินน้ำอ้าย
เหมือนเหมือน
เอาอีกโอ้ย
เกลียดใหญ่ซะเหลือเกิน
จะไปกินยังจะอิ่มนะ
รัก
กินน้ำมันแดด
มาทำไก่น้อยกินยัง
ไปตัดหญ้าน้ำแม่
ตาจะใส่น้อง
ฮะ
ตาจะใส่
ตัดอยู่
เอาไปกินน้ำอ้าย
สวนแม่ใหญ่เที่ยว
เนี่ยอะไรนะพ่อ
กินอ้ายแล้ว
เออ
เออนี่
บ่
เรียกประกันหยาอะไร
บ่กินว่าซั่นโอ้ยห่วง
เอาหยามาหวานแล้วก็ซู คุยเล่งมาหวานหรือว่ามีสวนอะไรกันนะ
มาไปกินไอ้มินก็ได้ไหมไอ้มิน
พ่อหยาเกิด
แบ่งตั้งให้กินไปแล้ว
เอาปุ้ยเล่งหวานใช่กันเนี่ยเกิดขึ้นจากหยายังหยาหยามามันหวานน้ำปุ้ย
แล้วมันก็มาเงาะนะ
เห็นบอกเขาหวานปุ้ยเล่ง
เอาไปให้มินตั้งให้กินไป
มันเริ่มจะไปหวานใส่กกหรอก
โต๊ะ หยาใส่เอียงจังว่าจะเกิดอย่างนี้
เออแบ่งน้องหน่อยได้มินเด้อ
วันแต่
อันนี้ห่วงแหละบ่กิน
ให้มันยาว
แต่บ่กินกว่า
ไอ้น้องกินได้ไหมลูก
อ๋ออันอืมมันเปื้อน
เราก็บอกแต่แต่พอท่านมีจักคุณแหละ
อืมกินเขาว่ามัก
ไอ้นั่งมาแล้วมึงมาตัดเอาเด้อหยาในสวนเอื้อยน่ะ
น้อม
กินอ่ะ
เชื่อยังตัดว่าจักเขาก็ตายแล้ว
อืมเขาก็กินเขาบ่มักอันนี้
กินน้ำบ่
เขาบ่มัก
ตายก็ซื้อใหม่
เอากินนะกลัว
อันนี้
แล้วอ่ะ
ผัวป้อนนะไม่แล้วละคุ้มมันป้อนผัว
อืม
ไกลโพดเลยเบิ่งแม่กับพวกก็พอได้
ผัวหาผัวแพง
ให้น้องมาเปิดคลิปนี่มากดผิด ไอ้กดถ่ายรูป
นี่
เจ้ซ้อนมาละพาลัยฮีใหญ่ฮีตูน
โดย โอ้ยตีถึกจ้า หือ
ไปเมื่อคันบอกกินนะปะโอ้ยมึงหาหนึ่งข่าวได้คำเลย
เห็นหน้าจอนเห็นหน้าจอน
อยากเล่นมักปุ้งแล้วบ่ได้กินเค้ก
อ้ายคือเตี้ยลง
เออ
บ่
กูฮอด
ตะกี้สำคัญอ้ายคือเตี้ยลง
เนาะคือว่า
อย่าว่าเด้อปู่ปู่มาเต็มเต็ม
ยัง ใส่
ฮะมันจะได้ในปู่มูน้อย
ในนอกนี้อันหนึ่ง
บ่กินเค้กแล้วอยากเล่นมักปุ้งแล้วบัดนี้
อย่ามาเปลืองยาสูบอีกแล้วแหละแม่เอ้ย
เออ
กินยาชุง
มามากินเค้กมามาโอ้
เอ้ยใส่นม
เออ
มาที่ใส่ให้นี่
เอ้ยฮะ
ว้า
แนมเบิ่งอีแม่
ย
เออเด้อ
ใช่นมว่าซั่นอ้าย
มึงรู้พี่น้องนางแนมมึงแม่ใหญ่
ข้อยสิมายึบนมเพิ่นเล่นเด้อบัดนี้อ้าว
เออ
อย่าให้แม่ใหญ่ใส่นม
ยายไม่ยายใส่บ่กะ
มาลงมา
ถ้าไม่ยายใส่มันสั่งว่าออกเหรอ
อีพอสิไปบันปังเออ
ใส่นมมึงดู
ใส่ไงเนาะ
เอาหัวลูก
มามากินเค้กนี่มากินเค้กก่อน
จะได้มันก็ฮ้อนแห้งอยู่บ่ไทย
ลืมถามอีเอื้อยมื้อเช้านี่ยอดเท่าใดเอื้อย
แม่เหยียบมีดซะ
ฮะ
จักพันมื้อเช้านะ
อืม
สี่
เสอีน้องกองนะเงียบไปเมียนเถอะมีดสิบางไปกินดังไฟหน่อย
ยังเขาบ่นะ
มันเด็ดจะเย็นแต่ก็เลยเอาผัก
โอ้ยจังโมงเลยห้าวข้าหมูไปตัดหญ้าให้ก็แล้วสี่โมงครึ่งพอแห้งเลย
เออหาโมงย่างเลยเนาะ
เออ
โดยไปกันเล่นลูก
หาโมงย่างพอแห้ง
โอ้ยกินเค้กมันก่อน มันบอกว่ากินอยู่ไปกินเค้กมันก่อน
มามา
ไปกันเล่นไปกันเล่นใส่นมอายใส่นมน้อง
มันบอกเป็นอากาศยามนี้ช้า
เค้กเจ้านี่ค่อยเอาเลยได้เค้กเจ้านี่
พอกับเขาก็สิว่าโพดโพดแล้วเบื่อ
ป้อนเมียเบิดแล้วเดี๋ยวนี้
เค้กเจ้านี่ค่อยเอาเลยได้นี่
เบื่อแล้ว
เอาไหนคนละเกลือ
อืม
ฮ้อนแดดก็แดดได้รีบนะ
สิใส่นมแหละโอ้ย
มาถือดีๆไปให้น้องกินน้ำ
ใส่จะได้มันใส่มันอยากใส่
อืมโอ้
โอ้ย
เอาเห็นแมวใส่ดู
จะไปงะมันจะมันขาด
เห็นแมวหยัดใส่นมเลย
ใส่นมใส่นมว่าท่าน
ได้อยู่แม่ไปขีดเบ็ดน่ะ
ตัวเดียว
ไปขีดอยู่ไส
กูเมื่อยกับแม่
ไปขีดอยู่ไสแม่
ปลาฮิต ครับปลาหาฮิตก็ได้ฮิตดอกเดียว
เดี๋ยวหาปลาไปปลาเดียว
เออจ้าจังเลย
อันบักกันนั้นมาหานเฮ็ดไข่ดอนนานในวันนั้นได้พ่อป่น
นี่วันนี้
อืมเฮ็ดพอหมอบ่
ยังจุ่มๆได้
ไปไว้กับส้มตัด
คล้ายๆเริ่มออกแล้วเขา
เออมันมันแดดเธอมาพ้นตกมันก็สิเริ่มเนาะ
ไปลูกไป
เฮ็ดสมาปีกะสาวอินนั่นเขาได้มาขาย
แทงตาไม่ใหญ่ซะ
เขาไม่ผิดซื้อเอา
เออ
เฮ็ดสมาปี
ถ้าพอมันจังหอนเนาะ
เออมันเอาเฮ็ดนะ
อีน้องไปหาเฮ็ดทางใดฮะนี่
ตาม
โอ้
แม่แบกแบนก็ซื้อ
เฮาเราบ่อยากขีดโลดเฮาไปหาเฮ็ด
แม่
กันบ่เรือแผ่นดิน
ดอนนาหญ้าอีแม่บ่มีบ่
ฮะ
ดอนนาหญ้าอีแม่บ่มีบ่
หาว่ามันบ่มีหาว่าเขาจังบ่ได้
จังหวะอยากไปเบิ่ง ไปบ่บ่อื่น
อีพวกอีนี่มันก็เยื่องแหละ
ไปคุณมันอีเพิ่มอาว่าอยากได้
คุณหัวจะดินผู้นั้นมาขาย
ไป
โลเท่าไหรเดี๋ยวนี้
โลสิบแปดพัน
หาอยากได้ใส่ห่อเขา
อ๋อก็โดนโลซาว
นะขุดอยู่ไสว่าขุดสิดิน
โอ้แม่เขาเอาแป้งมาทาบืนเช้ามันก็เช้ามันสิ
พันลูกแล้วโลเศร้ามัน
ข้าวน่ะหูจักฮอดต้นมัน
ย่างยังครับโอ้เขาคอนกระดูก
ไป
โอ
น้อยเดียว
หลอกวันบ่มี
้ย
ขอแป้งเด็กมา
ไปคุย
อยู่หน้าบักหลัง
ทา
คุยมาขาย
ซื้อบ่หัวสีดิน
อืม
มันเขาไปพูดน้ำเบิดหรือไปจ้างหลัง
นะ
พากันไปพูดโลดสองพ่อเมียนาน
นะขุดไปอีน้อยจักมื้อ
หูจักต้นมัน
เออ กูสิบอกดอก
ไปโลดไม่ใหญ่
โอ้ยชีวิตบ่
อืม
กูสิบอกดอก
จะมันเป็นต้นอะไร
มันเหิมนะมันเหนื่อยแม่เว้ย
แม่ที่ไปคุดน้ำ
เออจะได้มันเพิ่มได้หัวใจได้
ต้นคือต้นตาลน้อยนี่
มื่นแม่ไปพูดเด้อกับพัวเด้อ
เออ
บ่
เออ
เออ
แม่
ฮะ
มื่นตอนเช้าอีแม่ไปพูดกับพัวเด้อ
มันบ่ได้เลิกดอก
บ่
ลาย
อัน
ลูกสิออกปากซอง
ออกบ่คุณมันเพิ่ม
พาซองข้อมือนี่ลงไป
ไปไปโลด
บ่ได้มาใส่ห่อเขา
สิไปเบิ่งแบะบ่
บ่ได้ไปใช่ปะ มันค่ำแล้วบ่อื่นจะไป
ใบตองเขาสิมาส่งมื้ออื่น
เอาหานะ
อีแม่ตัดเด้อมื้ออื่นใบตองน่ะเด้อ
ฮะ
แม่ไปตัดให้แหน่
ตองนั้น
สิให้อีแม่ก็ไปก้อตองมาเอิญนี่
มือนี่เป็นหยัง
มันก็ว่าแต่มันนี่ก็ดีคือกันแล้วเมื่อมันไปยังล่ะ
เนาะ
บืนพยายามมีทางไปมันมันก็เหี่ยวไว้
ก็มื้อใดก็ก่อนแม่เอ้ย
อืม
แบบ
กลับไปไปตัดไม้กระป๋อง
สาม
แม่อยากเอา
ไป
อ้าวมีถึงยังสู
เมื่อเมื่อกอมันนี่ก็เมื่อกอมันสบายมากกับมันบ่แห้งดอก
ไปสิไป
อืม
เอาแม่คำปอก
เอาผ่าไป
โอเคพี่น้องเอ้ย
มาให้ยังแม่
ฮะ
เอาแม่คำปอกมาให้ยัง
เมื่อตุ้มเสียกับไม้
อืม
หายาเถา
อยู่ไสใหญ่
นี่เด้แถวคอยเนี่ย เข้าไปในโรงเรียนนี่ก็ได้ออกไปตัดเอา
แม่ก็ได้หมักยำใหญ่อุ้ยเอาลำไยไปกินหรอกวะ
อันนั้นนั่นก็ชอบเลยมันหนัก
แปลโตดามมาแม่
ที่เน่าทิ่มเมื่อไหร่
แม่แปลโตดามมามากินหมักลำไยนี่แม่พอมีแห้งแม่
โอเคพี่น้องเก็บบรรยากาศไว้ส่ำนี้พี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจนะคะสิเอาหมากอันนี้ไปส่งเพิ่นก่อน
ไปนะล่ะไปไป สี่ห้าโมงแล้ว
มากินเค้กชวนมากิน
เดี๋ยวมึงจะเอายังไป
ฮะ
มึงจะไปไหน
ไปส่ง